และแล้วเวลาที่พวกเรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ เพลงใหม่ของ Maroon ไฟว์ Priceless featuring น้องลิซ่าออกแล้ว เอาล่ะค่ะ ทุกคนก็น่าจะอยากทราบกันดีนะว่าแล้วเนื้อเพลงเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างนะคะ มีสมบัติสำนวนตรงไหนไหมที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวครูพี่แอนจะมาสอนศัพท์ สอนสำนวนที่น่าสนใจให้กับนักเรียนภายในคลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ อ่ะไปเรามาเริ่มกันเลย
You're late. I'm already here. Talk to me. You will have visual confirmation of your mark in the next ten minutes. Baby, you're priceless. I never had anything like this. I'm resting my head on your thighs. It's
อู้นะคะ แค่เปิดเปิดมาก็แบบ catchy แล้วเนาะ ขอย้อนกลับไปฟังใหม่เนาะนะคะอ่าเดี๋ยวเผื่อคนสงสัยว่าแบบคืออะไรทำอะไรกันอันนี้ตอนต้นเหมือนกับว่า ให้เป็นเหมือนมือปืนเหรอ อารมณ์แบบมือปืนเปล่า
You're late. I'm already here. Talk to me. You will have visual confirmation of your mark in the next ten minutes. Baby, you're priceless. I never had anything like this. I'm resting my head on your thighs. It's all I wanna do with you. It's all I wanna do with you.
อืมลิซ่าสวยมากดูอินเตอร์ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะอะท่อนนี้คืออะไรนะคะบอกว่า baby you're priceless เนาะ priceless ก็คือมีคุณค่ามากๆแบบแบบประเมินค่าไม่ได้คำนี้ต้องระวังเพราะว่าออกข้อสอบบ่อยจริงๆนะคะคำว่า price แปลว่าราคา less แปลว่าไม่มีใช่ไหมแต่ว่า priceless ไม่ใช่ไม่มีราคาแบบไร้ค่านะแต่มันคือไม่มีราคาในเชิงที่ไม่สามารถตีเป็นราคาตัวเงินได้เพราะว่ามีค่ามากๆนั่นเอง
Baby, you're priceless. I never had anything like this.
โอ้โฮ never had anything like this ก็คือไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยได้เจอกับใครที่เหมือนมีคุณค่าหรือดีต่อใจขนาดนี้มาก่อน
Resting my head on your thighs.
เออ I'm resting my hand on your thighs ก็คือเหมือนเวลาผู้ชายนะจะชอบนอนอ้อนผู้หญิงเขาก็จะชอบนอนอ้อนบนเอ่อตะเอ่อ thighs มันคือบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรขาอ่อนเหรอต้นขาใช่ไหมเออมันก็คือบริเวณต้นขานะคะอานอนอยู่บนต้นขาก็คือลองนึกภาพตามนะคะเป็นผู้ชายนอนอยู่บนต้นขาเราอานะคะแล้วไงต่อ
All I wanna do with you.
อยากทำแค่นั้นเลยจริงๆก็คือแบบมีแค่นั้นเลยจริงๆที่อยากจะทำก็คือนอนอยู่บนต้นขาของเธอแล้วก็มองหน้าเธอนั่นเองนึกออกเปล่าอุ๊ยฟีลคลั่งรักสุดๆนะคะ
I never seen anything like it.
Your body โอ้หุ่นของเธอแหมฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนซึ่งมันก็ตรงกับความน้องลิซ่ามากๆเลยเพราะว่าน้องลิซ่านี่คือหุ่นนี่แบบเธอฉันบอกเลยเป็นหุ่นเหมือนพระเจ้าปั้นน่ะ
Take my money, don't want it.
Take my money don't want it นะคะคือฉันมีเท่าไรเธอเอาไปได้เลยคือเงินตอนเนี้ยมันไม่สำคัญสำหรับฉันอีกต่อไปแล้ว
All I wanna do with you.
อืม You're a lucky star อารมณ์แบบถ้าเปรียบเปรยก็เหมือนคบกับเธอแล้วเนี่ย หรืออยู่กับเธอแล้วฉันเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ Shining in a bankrupt sky bankrupt มันคือล้มละลายนะคะหลายคนก็สงสัยว่าแล้ว bankrupt sky มันคือท้องฟ้าที่ล้มละลายหมายความว่ายังไงก็ถ้าเปรียบเสมือนกับตัวผู้ชายแล้วกันเนาะผู้ชายต้องการจะสื่อว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของเขาว่างเปล่าเปรียบเสมือนกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสถานะทางการเงินก็เหมือนกับคนที่ล้มละลายไปแล้วอะไรเงี้ย bankrupt sky ก็คือท้องฟ้าที่มันว่างเปล่าท้องท้องฟ้าที่มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยชีวิตเขาหม่นหมองมากๆเลยแต่ว่า you are a lucky star แต่เธอเนี่ยคือดวงดาวแห่งความโชคดีเออนำมาซึ่งชีวิตชีวาให้กับชีวิตของฉันเหมือนกับทำให้ท้องฟ้าของฉันกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งจากที่มันเคยมืดมนโอ้คือ Maroon ไฟว์ เขาจะเป็นแนวอย่างงี้อยู่แล้วนะคะจะชอบแต่งเพลงแบบมีการเปรียบเปรยนะแล้วเปรียบเปรยได้ดีมาก
And I'm just a guy who wants to be with you tonight.
Now I'm just a guy ตอนนี้ฉันก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งอะเนาะผู้ชายธรรมดาๆคนหนึ่งนะที่คืนนี้อยากจะขออยู่กับเธอได้ไหมอาขออยู่ด้วยได้ไหมขออยู่ด้วยได้ไหม
Maybe it was worth it too.
And if you break my heart ถ้าวันหนึ่งเธอทำให้ฉันเสียใจหรือประมาณว่าเออถ้าเธอหักอกฉันเนี่ยเอาจริงๆมันก็คุ้มค่านะกับการได้รักเธอสักครั้งหนึ่งว้ายนะคะ worth it อะ Now you know how I feel ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าฉันรู้สึกยังไงฉันซ่อนไม่ได้จริงๆคือความรู้สึกมันท่วมท้นมากๆซ่อนไม่ได้แล้ว Anything like this Priceless Oh when I see ya you see anything like it ไม่เอาแล้วเงินเอาเงินฉันไปเลยมันไม่มีค่าแล้วว้ายน่ารัก <laughs> Talk is cheap นะคะเออการพูดอะเหรอมันก็ง่ายพูดอะไรมันก็ง่ายทั้งนั้นแหละ Boy stop it เออนะคะก็คือเหมือนแบบผู้ชายจ๋าก็คือเหมือนคล้ายๆกับพูดถึงผู้ชายทุกคนประมาณว่าแบบปากหวานนักนะพอเถอะไอ้ความปากหวานอะ Talk is cheap อันนี้ก็เป็นสำนวนที่เราสามารถเอาไว้พูดได้เลยนะคะเวลาที่แบบใครพูดอะไรเว่นเว้ออะไรเงี้ยเราอาจจะบอกเขาไปเลยว่าแบบ Talk is cheap อืมนะคะหรืออาจจะบอกว่า actions speak louder than words ก็ได้คือการกระทำมันมักจะเสียงดังกว่าคำพูดเสมออา เออ เธอรู้ไหมความรักของฉันน่ะมันคือ big profit นี่คือกำไรนะจ๊ะ ลงทุนกับความรักของฉันบอกเลยว่ายังไงก็กำไรนะคะ ไม่เสี่ยงเท่ากับการไปลงทุนในหุ้นอย่างแน่นอนนะคะ
Diamonds ain't as flawless.
โอ้ Diamond นะคะ Diamond เนี่ยเราก็จะรู้จักกันดี Diamond ก็คือเพชร เพชรส่วนใหญ่แล้วคือ ส่วนใหญ่เพชรน้ำงามเนี่ยมันก็จะไร้ที่ติอยู่แล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้น้องลิซ่าเขาก็บอกว่า Diamonds ain't as flawless flawless ก็คือไร้ที่ตินะคะ ซึ่งเขาต้องการน้องน้องลิซ่าต้องการจะบอกว่า ความรักที่ฉันมีให้หรือว่าตัวฉันเองเนี่ยนะ เออเปรียบเทียบกับเพชรน้ำงามแล้วเนี่ย ตัวฉันยังไร้ที่ติยิ่งกว่าเสียอีก ว้าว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 
You can't find this anywhere.
You can't find this anywhere ไปหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วนะ ความรักดีๆแบบนี้
When you see me, you'll be like, uh-huh.
เออ just wait รอดูก่อนเถอะ เดี๋ยวพอเธอเห็นฉันนะ เธอก็จะแบบว่าอะฮะนึกแบบนึกออกไหมเหมือนเวลาเราเห็นอะไรที่เราแบบถูกใจมากๆเราแบบโอ้โฮเออเฮออะฮะอย่างงี้เลยอะฮะๆอย่างงี้เลยที่ต้องการ Turn around นะคะหันกลับมาเธอก็จะยังคือเหมือนกับว่ามองจากข้างหน้าก็อะฮะใช่เลยหรือแบบ turn around มองตามหลังไปอีกก็ยังมีความอะฮะใช่เลยอย่างงี้เลย Baby if you stay ถ้าเธออยู่แล้วก็ฉันอยากได้ยินเธอพูดว่า Baby you're priceless อานะแล้ว Maroon ไฟว์ก็ร้องต่อนะคะว่าแบบเออคุณ priceless มากๆเลยไร้ที่ติมากๆมีคุณค่าอาอุ๊ยมีฉากต่อสู้กันด้วยบู๊ก็มาค่ะฉันแอบลุ้นแล้วนะว่าหนังรอบหน้าน้องลิซ่าจะเล่นหนังบู๊หรือเปล่าเนี่ยเธอจะหนังแอกชันหรือเปล่า Mission Impossible ต้องเข้าอาเซ็กซี่เฉยอาโดนตบปึ้งโอ้โฮ <chuckles> มีความเหมือนเวลาคนทะเลาะกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบตีเดี๋ยวก็นึกออกเปล่าเดี๋ยวก็ตบตีเดี๋ยวก็รักนะคะอ้าวจบแล้วเหรอฉันยังมันอยู่เลยคือฉันยังดูเพลินอยู่เลยนะคะจบเสียแล้วปัดโธ่นะคะเฮ้ยเพลงติดหูนะเป็นเพลงที่พี่แอนรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โฮ funky เหมือนเพลง Sugar Yes Please อะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้มันเป็นแนวแบบฟังติดหูฟังได้เรื่อยๆฟังสบายๆนะคะเพราะมากเลยแล้วก็จริงๆชอบลุกน้องลิซ่าลุกนี้มากเลยเป็นลุกที่ชีดูอินเตอร์แบบอินเตอร์อินเตอร์ของจริงอะคือสลัดความ K-pop ออกไปหมดแล้วจริงๆแล้วกลายเป็นสาวอินเตอร์ไปแล้วแก นะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะ she go global แล้วจริงๆเนาะเธอ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเพลงนี้นะคะ ก็จริงๆประทับใจประทับใจนะ แล้วก็จะบอกว่าอะไรดีล่ะ ตอนแรกก็มี expectation นะคะว่าแบบเฮ้ยจะมีการเต้นเกิดขึ้นหรือเปล่านึกออกไหมเพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดเด่นของน้องลิซ่าอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการเต้นนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเพลงเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไม่มีนะคะ ซึ่งพี่แอนรู้สึกว่าน้องลิซ่าเขาอาจจะอยากสลัดลุคของความเป็นแบบ ฉันต้องเต้นตลอดทุกเพลงอะไรเงี้ยเขาสลัดตรงนั้นออกไปได้แล้วเขาก็อยากที่จะ go global จริงๆก็คือให้เพลงมันดูมีความเรียบง่ายไม่ต้องเต้นทุกเพลงซึ่งพี่แอนน่ะชอบนะพี่แอนรู้สึกว่า ตั้งแต่น้องลิซ่าแบบออกมาทำโซโล่ของตัวเองน้องลองสไตล์ใหม่ๆเยอะมากแล้วคือบอกเลยว่าทุกสไตล์คือฟิตกับความเป็นน้องจริงๆคือทำได้ทุกสไตล์เลยคือชื่นชอบมากๆขอบคุณน้องลิซ่ามากๆที่แบบมาสร้างสีสันให้กับพวกเราแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยนะคะ Love you รู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้างทุกคนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ